สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 บริษัทดร.ซีบีดี จำกัด ธุรกิจด้าน healthcare ผู้ให้บริการครบวงจรด้านกัญชา กัญชง และกระท่อมระดับมาตรฐานทางการแพทย์ นำทีมผู้บริหารเข้าพบนายสุภกิจศิริรักษ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่อง การวิจัยพัฒนาและการสกัดสารจากกัญชา กัญชง ซึ่งร่วมมือลงนามเป็นพยานณกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยบริษัทดร.ซีบีดี ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่การเพาะปลูก โดยเทคโนโลยีขั้นสูงในระบบโรงเรือนแบบปิด 100% ซึ่งจะช่วยให้สามารถเฝ้าการเจริญเติบโตและควบคุมคุณภาพ ปราศจากสารกำจัดศัตรูพืช สารเคมีที่เป็นพิษ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ประสิทธิภาพที่บุคลากรทางการแพทย์ให้การยอมรับ เช่น นวัตกรรมอาหารเสริม ยารักษาโรค ผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม และผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ
ครับก็อย่างที่พวกเรารู้นะครับว่าเรื่องกัญชากัญชงเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วเราก็ส่งเสริมให้ใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ประโยชน์ได้ทางการแพทย์ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีงานวิจัยรองรับนะครับเพราะว่าเราต้องคิดเรื่องพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเราไม่ได้เอาสารพวกนี้มาใช้แล้ว ยังมีคำถามมี question เยอะแยะเลยว่ามันมีประโยชน์จริงไหมหรือมันจะทำให้เกิดอันตรายอย่างที่หลายๆฝ่ายกังวลนะครับเพราะฉะนั้นดร. CBD เนี่ยเป็นบริษัทเอกชนซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็มีความก้าวหน้ามีพัฒนาการในเรื่องนี้มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ออกมาหลายหลาย Product ก็ได้รับอนุญาตจากอย.แล้ว ทีนี้การทำงานเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองเนี่ยก็มีภารกิจหลักในเรื่องของการที่จะเป็นห้องปฏิบัติการในการที่จะตรวจสอบสกัดมาตรฐานอะไรทั้งหลายทั้งปวงเราก็พัฒนาทุกเรื่องมาไม่ใช่เฉพาะเรื่องกัญชากัญชงนะครับแต่ว่ากัญชากัญชงก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เรามีความสนใจนะครับแล้วก็ความร่วมมืออันนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ก็คือว่าองค์ความรู้เรื่องกัญชาเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยมันยังมีต้อง ให้คิดค้นให้ค้นคว้ากันอีกมากมายนะครับแล้วก็ต้องแข่งขันกับ ที่อื่นๆแห่งอื่นๆซึ่งหลายประเทศก็เริ่มหันมาให้ความสนใจเพราะฉะนั้น ถ้าเราช้านะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาเนี่ย หลังคนอื่นเขาก็คนอื่นเขาก็จะจดสิทธิบัตรหรืออะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับโอกาสในการแข่งขันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเปิดในทางนโยบายแล้วเนี่ยเราเป็นผู้นำในเรื่องนี้แล้วเนี่ยการที่สองฝ่ายได้ร่วมแลกเปลี่ยนพัฒนาการร่วมกันในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ได้คำตอบหลาย ๆ เรื่องออกมาเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่กำลังรอคอยว่าจะใช้เรื่องของผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในแง่ไหนได้บ้าง เหมือนกับที่บริษัทเขาตั้งหลักให้ค่อนข้าง น่าสนใจก็คือว่าต้อง safety ก่อนนะครับอะไรที่ไม่แน่ใจไม่มีข้อมูลไม่ safety เขาจะไม่ทำนะครับอันที่สองก็คือว่ามันต้องสม่ำเสมอครับไม่ใช่ขวดนี้กับอีกขวดหนึ่งอีกล็อตหนึ่งไม่มีความแน่ใจนะครับเพราะผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์หลายอันเนี่ยจะสังเกตว่าแม้กระทั่งวัคซีนเนี่ยเราต้องตรวจทุกล็อตนะครับเพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยเขาให้ความมั่นใจว่าจะต้องมีความสม่ำเสมอในทุกๆและอันสุดท้ายมันต้องมีประสิทธิภาพจริงนะครับไม่ใช่เอาออกไปใช้ก่อนไปลองดูก่อนแล้วจะได้ผลแค่ไหนก็ไม่ทราบอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นปรัชญาอันนี้ผมคิดว่าในภาครัฐเองเนี่ยก็สนับสนุนให้เกิดการดำเนินการในลักษณะอย่างนี้ครับ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ขอแก้ข้อมูลก่อน ในงานอื่นๆเนี่ยนะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นี่มี MOU กับเอกชน นับไม่ถ้วนแล้วนะครับในการที่จะช่วยกันพัฒนาเรื่องพวกนี้เพราะเราเชื่อว่าการแข่งขันผลิตภัณฑ์ใดก็ตามในประเทศเนี่ยเพื่อจะต่อสู้กับ ต่างประเทศหรือสามารถจะให้มันขายได้มากขึ้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ภาษีมากขึ้นพี่น้องมีงานทำมากขึ้นนะครับแล้วก็ถึงรวมถึงวงจรต่างๆทีนี้กัญชาเองเนี่ยความจริงดร. CBD ก็ไม่ใช่เจ้าแรกนะครับเราก็ใส่ MOU กับบางบริษัทไปนะครับในการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นกรอบการพัฒนาก็จะชัดเจนครับเรามาช่วยกันค้นคว้าวิจัยเพื่อให้เกิดประโยชน์ออกมากับสาธารณะให้มากที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าดร. CBD เนี่ยเมื่อเราประเมินศักยภาพของเขาแล้วเนี่ย เขามีความตั้งใจอย่างที่บอกมีปรัชญา3ข้อที่มันตรงกับหลักการที่เป็นธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขีดความสามารถการลงทุนอะไรทั้งหลายที่เรามองเห็นเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองใครนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทั้งสองฝ่ายเอาองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็สามารถหนุนเสริมกันจะได้ Product ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีความรวดเร็วมากขึ้นอย่างที่ เราคาดหวังไว้ครับ
ความชัดเจนก็คือเรื่องของการที่สร้างมาตรฐานร่วมกันนะครับ ทางบริษัทรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติมากนะครับในการทำงานร่วมกับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ทีมนักวิจัยทีมเคมีที่มีมาตรฐานนะครับมีคุณภาพแล้วก็มีประสบการณ์เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นการสร้างนวัตกรรมไปร่วมกันนะครับรวมถึงการสร้างมาตรฐานในการสกัด สารสกัดจากสมุนไพรนะครับหลายๆเรื่องที่เราทำร่วมกันเนี่ยทำเพื่อให้เกิดนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมบนเรื่องของนโยบายนะครับกัญชากัญชงในเรื่องของทางการแพทย์นะครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้แชร์ไปเมื่อกี้ครับผม ครับคือความร่วมมือเนี่ยครับเป็นการร่วมมือที่สร้างนะครับบนเรื่องของประสิทธิภาพบนเรื่องของผลิตภัณฑ์ซึ่งให้มีความปลอดภัยไม่เป็นพิษนะครับมีความสม่ำเสมอในการผลิตรวมถึงประสิทธิภาพของตัว สารสกัดอันนั้นเมื่อเอาไปใช้เป็นสูตรนะครับเวลาที่จะไปทำไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นวิตามินไม่ว่าจะไปเป็นเรื่องของยาที่พัฒนาจากสมุนไพรนะครับก็แนวทางของพืชตระกูลนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขาทำเรื่องอะไรได้บ้างเรื่องพักผ่อนนอนหลับระบบประสาทนะครับเรื่องของ anxiety depression นะครับ เรื่องบางเรื่องที่เราก็ไม่ทราบก็เช่นอย่างพวกโรคที่เป็นโรค NCD โรคเกี่ยวกับเบาหวานไขมันนะครับ หลายๆโรคซึ่งเอาไปใช้ทำงานได้นะครับรวมถึงเรื่องของการที่เข้าไปทำเรื่องของ preventive medicine ด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ